ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าการแต่งงานของดาร์คเนสกับไอ้ลอร์ดอัลดาร์ได้มีการประกาศวันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมงานแต่งก็จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้อีกด้วย ดูถ้าไอ้ลอร์ดนี่มันน่าจะหิวน่าดู แต่ก็เข้าใจมันแหละ เพราะถ้าเป็นกูคงไม่ได้จัดงานแต่งด้วยซ้ำทางด้านของเมกุมินก็ได้บอกกับคาซึมะว่าคาซึมะมันไม่มีเวลาแล้วนะ หมามันจะฆ่าไปแดกแล้วนะ ยังไม่คิดจะทำอะไรอีกเหรอคาซึมะ นี่ก็บอกแล้วยังไงล่ะว่าดาร์กเนสน่ะนางตัดสินใจของนางเองงั้นก็เป็นเรื่องของยายนั่นแล้ว แล้วอีกอย่างนะ ถ้ายายนั่นไม่มาขอร้องว่าผัวขาผัวขาเชื่อเขาหน่อยสิ ฉันเองก็จะไม่ไปเด็ดขาด ผ่านมากี่ตอน นายก็ยังเป็นยอดคนเหมือนเดิมเลยนะคาซึมะ ไอดอลสัสๆเมื่อเมกุมินได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกกับคาซึมะไปว่า ผัวเผลอบ้านมึงสิ ฉันยอมรับการตัดสินใจของนายไม่ได้หรอก แล้วเมกุมินก็แย่งสิ่งประดิษฐ์ที่คาซึมะกำลังประดิษฐ์ไปอีกต่างหาก ไอ้เจ้าบ้าบอคาซึมะ ถ้านายไม่คิดจะทำอะไรแล้วก็ ฉันน่ะจะลุยเดี่ยวเลยนะ เดี๋ยวจะยิง nuke ใส่งานแต่งให้มันระเบิดระเบ้อไปเลย คาซึมะก็เลยบอกว่า นี่ไม่เห็นจะต้องโกรธกันขนาดนี้เลย แล้วก็คืนสิ่งประดิษฐ์นั่นมาได้แล้ว ดูแต่ตามืออย่าต้องเดี๋ยวของมันจะเสียรู้ไหม สิ่งประดิษฐ์งั้นเหรอ ว่าแต่นี่มันอีหยังละเนี่ย เห็นนายปั้นมาตั้งหลายวันแล้ว คาซึมะมันก็เลยตอบแบบขอไปทีว่า มันก็คือเมล็ดป๊อแปะไง เอาเป็นว่ากูไม่รู้แล้วกันว่ามันเรียกว่าอะไร แต่ว่าตอนเด็กๆนี่แม่งแบบมันศาสตร์ บอกเลยถ้ามีไอ้นี่อยู่ในบ้านนะ ทั้งวันไม่ทำอะไรปลอแปะปลอแปะแม่งอยู่นั่นแหละ แล้วคาซึมะมันก็ได้บรรยายสรรพคุณ ซึ่งกูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันทำแบบนี้ได้ด้วย นั่นก็คือทำให้จิตใจสงบ มีสมาธิ แล้วก็ผ่อนคลายจากความเครียด อีเมกุมินได้ยินแบบนั้นก็เลยแบบว่า ผ่อนคลายจากความเครียดงั้นเหรอ งั้นเอามานี่เลย เหยียบแม่งให้หมดเลย คาซึมะไม่สนใจกันดีนัก คนบ้า และในวันต่อมาก็ดูเหมือนว่าจะมีคนมาที่บ้านของคาซึมะอีกแล้ว ซึ่งคนคนนั้นก็คือพ่อบ้านของบ้านดาร์กเนสนั่นเอง เออ พอดีมีเรื่องอยากจะรบกวนให้ท่านคาซึมะช่วยหน่อยนะครับ แล้วพ่อบ้านก็ยื่นจดหมายมาให้ เมื่อคาซึมะมันได้เห็นจดหมายของทางพ่อบ้าน มันก็คิดว่านี่เป็นจดหมายของดาร์กเนสแน่นอน เฮ้อไอ้ดาร์กเนส ในที่สุด เธอก็ยอมเรียกฉันว่าผัวขาผัวขา แล้วมาร้องขอให้ฉันช่วยแล้วสินะ แต่พอคาซึมะได้อ่านจดหมายก็ถึงกับทำหน้าเหยเก ไปต่อไม่เป็น เพราะอีเมกุมินมันไปเขียนจดหมายขู่ว่า ถ้าไม่ยอมยกเลิกงานแต่ง นางจะปล่อยระเบิดชีนุกบึ้มโบสถ์แม่งให้เละเลย โหยอีเมกุมิน มึงสร้างเรื่องให้กูปวดหัวแล้วนะทำให้คาซึมะต้องทำการขอโทษไปยกใหญ่ ตอนนี้ดูเหมือนว่าวันเวลาจะผ่านไปโดยที่ไม่มีดาร์กเนส แล้วก็ดูเหมือนว่ายิ่งเข้าใกล้งานแต่ง อีดอกเมกุมินกับอาควาก็ยิ่งทำตัวบ้าขึ้นทุกวัน ดูเหมือนว่าพวกนางจะยังไม่ยอมแพ้ และจะล้มเลิกงานแต่งให้ได้ ตอนนี้ทางด้านอีนางเทพอาควาก็ได้มาทำการแสดงโชว์อยู่ที่หน้าบ้านของดาร์กเนส หรือที่เรียกว่าโชว์เทพอะแหละ แถมยังมีคนมาดูเยอะแยะไปหมด แล้วก็ยังคงเป็นด้านของคาซึมะ คนดีคนเดิมที่ได้มาห้ามเอาไว้ เฮ้ย มึงทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย มึงหยุดเลยนะอีนางอควา นายนั่นแหละหยุดคาซึมะ นายไม่เห็นเหรอ ว่ามีคนมารอดูโชว์ของฉันอยู่น่ะ โชว์พ่อมึงสิ มึงเอะอะโวยวายหน้าบ้านเขาเขาถึงเรียกให้กูมาหยุดมึงนี่ไง และตอนนี้ดูเหมือนว่าแฟนคลับของนางอาควาจะอยากให้อาควาแสดงโชว์ให้ได้ ทุกคนเลยพร้อมใจกันโยนเศษตังค์ให้อาควายังอุ่นหนาฝาคลั่ง เอิมไม่ได้นะคะ ฉันไม่ใช่นักแสดงค่ะ ยังไงฉันก็ยังเป็นเทพนะคะ ได้โปรดโยนเศษตังค์ให้ฉันเลยค่ะ นี่มึงจะ downgrade downsize ตัวเองไปถึงไหนเนี่ยอีนางอาควา แล้วนางอาควาก็ได้บอกกับคาซึมะถึงแผนการ พันแปดร้อย ไอ คิว ของนางว่า ที่นางมาแสดงโชว์แบบนี้อ่ะก็เพื่อล่อให้ดาร์กเนสออกมา แล้วชิงตัวนางกลับบ้านไปซะ โห สุดยอดไปเลยนะอาควา กูบุกไปถึงบ้านมัน มันยังไม่ยอมกลับมากับกูเลย แผนการของมึงอ่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็สำเร็จแล้วแหละ สำเร็จก็เหี้ยแล้ว ตัดมาทางด้านของเมกุมิน ดูเหมือนว่าตอนนี้นางจะมอมแมมแบบสุดๆ เพราะถูกตำรวจจับที่ส่งจดหมายข่มขู่ไปถึงสามวัน สภาพร่อแร่ใกล้ตายเต็มที คาซึมะเลยหาอาหารให้นางกินซะหน่อย แล้วเมกุมินก็ได้พูดกับคาซึมะว่า นี่คาซึมะ ตอนนี้มันน่าจะถึงเวลาที่นายต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะ แต่คาซึมะมันก็ยังตีมึนและยืนยันว่าจะไม่ทำอะไรจนกว่าดาร์กเนสจะขอให้เขาช่วย เมื่อเมกุมินได้ยินแบบนั้นก็เลยของขึ้นและทุบโต๊ะดังป้าบ นายนี่มันแย่จริงๆเลยนะคาซึมะ ฉันอุตส่าห์คิดว่านายน่ะเป็นคนรักพวกพ้อง และพร้อมที่จะช่วยเหลือพวกพ้องทุกเมื่อซะอีก บักกะบักกะ แล้วเมกุมินก็ได้พูดกับคาซึมะว่า ผู้ชายที่ฉันชอบน่ะ ในเวลาแบบนี้ถึงแม้ว่าเขาจะจู้จี้ แต่เขาก็ไม่เคยนิ่งเฉยที่จะช่วยเหลือพวกพ้อง นายน่ะ เป็นคนแบบนั้นสำหรับฉันเสมอเลยนะคาซึมะ งุย <laughs> อยู่ดีๆก็ทำตัวน่ารักซะงั้น งง แต่ดูเหมือนว่าคาซึมะมันจะไม่ได้ใจอ่อนเหมือนกู แล้วก็ไม่ได้ยอมโดนตกง่ายๆ โธ่อีโลลิ มึงคิดว่ามึงจะพูดคำว่าชอบกับกู แล้วกูจะทำตามที่มึงพูดเลยยังเร็วไปร้อยปีแสงโว้ย ฉันน่ะ ไม่ได้ง่ายนะ นี่คาซึมะ นายนี่มันสุดยอดไปเลย ทำเอาอีเมกุมินถึงกับเซ็งสาด และแล้วในที่สุด วันวิวาห์งานแต่งงานของดาร์กเนสก็มาถึงจนได้ ไปกันเถอะคาซึมะ มันถึงเวลาแล้วแหละ ที่เราจะดับเครื่องชนงานแต่ง เดี๋ยวฉันจะปล่อยระเบิดกลางงานเอง นายก็ชิงตัวดาร์กเนสมา งั้นก็เอาตามนี้เลยนะคาซึมะ โอเค แต่ดูเหมือนว่าคาซึมะมันจะไม่เล่นด้วยนะสิ และยังคงยืนยันกับเมกุมินว่าไม่ให้ทำเรื่องบ้าๆอีก เพราะไม่อยากมีปัญหากับตำรวจ แต่คาซึมะ ถ้านายไม่ทำอะไรตอนนี้ก็ไม่มีโอกาสแล้วนะ เออ ก็ฉันตั้งใจที่จะไม่ทำอะไรทั้งนั้นแหละ ทำเอาเมกุมินถึงกับของขึ้นอีกแล้ว ช่วงนี้มีเรื่องให้ของขึ้นทุกวันจริงๆสินะให้ตายเหอะ คาซึมะ นายไม่แคร์เลยหรือไง ว่าไอ้หลอดบ้านั่นจะทำอะไรกับดาร์กเนส นายไม่สนใจจริงๆหรอ ทำไมนายเป็นคนแบบนี้อ่ะ คาซึมะ มันเลยได้ตะโกนกลับไปว่า แน่นอนสิ ฉันสนใจอยู่แล้ว ฉันน่ะ จะไม่สนใจได้ยังไงกัน เธออาจจะไม่รู้นะ แต่ไอ้เจ้าบ้านั่นน่ะ มันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ผู้หญิงที่มันต้องการมาครอบครอง หลังจากนั้นมันก็จะย่ำยีจนหนำใจ พอมันเบื่อ มันก็จะโยนเศษเงินให้ และทิ้งขว้างผู้หญิงคนนั้น แต่ที่แย่ที่สุดนั่นก็คือ มันไม่คิดที่จะแบ่งกูเลยเฮ้ยไม่ใช่แหละไอ้สัตว์และสิ่งที่แย่ที่สุดก็คือมันสามารถทำแบบนั้นไปเรื่อยๆและไม่มีกฎหมายจะเอาผิดมันได้แล้วมันก็กำลังจะทำแบบนั้นกับดาร์กเนสฉันจะไม่สนใจได้ยังไงเมกุมินก็นี่ไงล่ะคาซึมะแล้วถึงต้องไปช่วยกับดาร์กเนสไงฉันรู้นะว่านายมีแผนแค่บอกฉันมาฉันยอมทำตามนายทุกอย่างเลยแล้วคาซึมะก็ได้ขอโทษเมกุมินแล้วก็พูดขึ้นมาว่าฉันน่ะไม่มีอะไรทำได้ทั้งนั้นแหละการแต่งงานของเชื้อพระวงศ์การรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาไม่มีช่องโหว่ที่จะแทรกแซงฉันถึงได้รอดาร์กเนสให้ขอความช่วยเหลืออยู่นี่ไงตอนนี้พ่อของเธอก็ป่วยแถมเราก็ไม่มี connection กับคนใหญ่คนโตที่จะช่วยเราได้เลยฉันน่ะมันก็แค่นักผจญภัยกระจอกกระจอกไม่มีปัญญาทำอะไรได้หรอกคาซึมะปรงแบบสุดๆแล้วคาซึมะก็ยังบอกอีกว่าการที่เราได้มาพบกับดาร์กเนสและมีการผจญภัยร่วมกันได้มาถึงขนาดนี้มันก็เป็นปาฏิหาริย์สุดๆแล้วเมกุมินเมื่อได้ยินแบบนั้นแล้วก็เริ่มที่จะเข้าใจหัวอกของคาซึมะก็เลยได้เข้ามาปลอบคาซึมะว่าฉันน่ะดีใจนะที่นายคิดเรื่องนี้อยู่ตลอดแค่นี้ก็มีความหมายสำหรับฉันมากๆแล้วแหละเอาเป็นว่าฉันจะลองหาทางทำอะไรดูนะแล้วฉันน่ะก็อยากให้นายทำเหมือนกันนายน่ะจะได้ไม่ต้องมาเสียใจที่หลังยังไงแล้วเมกุมินก็จากไปทิ้งให้คาซึมะตัดสินใจเอาเองแต่ว่ายังไม่ทันเศร้าใจได้นานก็มีคนเปิดประตูเข้ามาเขาผู้นั้นก็คือวาเนียนั่นเองที่วาเนียมันมาก็เพราะว่ามันต้องการที่จะดูสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของคาซึมะว่าไปถึงไหนแล้วแล้วก็อยากจะช่วยในหลายเรื่องด้วยคาซึมะมันก็เลยได้ด่ากลับไปว่าประดงประดิษฐ์บ้าบออะไรของนายนายคิดว่าฉันจะมีอารมณ์มาพูดเรื่องธุรกิจกับนายตอนนี้เหรอเออว่าแต่ที่นายบอกว่าจะมาช่วยน่ะช่วยเรื่องอะไรล่ะวาเนียจึงได้เปิดกระเป๋าที่มีทองอยู่เต็มเป้เงินอยู่เต็มถุงให้คาซึมะดูทำเอาคาซึมะถึงกับตาลุกวาวแต่คาซึมะก็ต้องทำเป็นเก๊กไปก่อนไม่อยากให้เขารู้ว่าเราอยากได้เงินเขาเออนี่สิ่งที่ฉันให้นายไปน่ะมันเป็นไอเดียที่เหลืออยู่ของฉันแล้วนะคงต้องขอคุยเรื่องผลประโยชน์กันหน่อยแล้วแหละวาเนียก็เลยได้พูดกับคาซึมะว่าถ้านายได้รับรู้ความลับที่ฉันจะบอกนายแล้วล่ะก็นายจะต้องอยากได้ทองถุงนี้อย่างแน่นอนนั่นก็คือทำไมดาร์กเนสถึงได้มีหนี้สินจนต้องไปแต่งงานกับไอ้หลอดนั่นยังไงล่ะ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 ทำให้คาซึมะเราถึงกับหูผึ่งและอยากรู้ความจริงให้ได้แต่ยังไม่ทันที่วาเนียจะได้พูดอะไรอีนางอาควาก็เข้ามาในห้องพร้อมกับร่ายเวทไล่ผีของนางจนทำให้วาเนียกลายเป็นโกโก้คันไปคุยกับรากมะม่วงเฮ้ยอาความึงทำเฮียอะไรเนี่ย วาเนียมึงคงไม่ตายเพราะอีเทพเครื่องกรองน้ำนี่หรอกนะกลับมาคุยกับกูก่อนนายว่าใครเป็นเทพเครื่องกรองน้ำกันนะคาซึมะแล้วนายจะไปญาติดีกับปีศาจทำหอยหลอดอะไรแต่ก็ดูเหมือนว่าวาเนียจะไม่ได้เป็นอะไรมากมายสักเท่าไหร่ทางด้านอีนาอาควาก็ยังทำท่ายียวนกวนส้นตีนไม่เลิกคาซึมะก็เลยได้ป้าไปที่หัวสักหนึ่งปูดวาเนียก็เลยได้เริ่มเล่าว่าที่ดาร์กเนสเป็นนี่น่ะก็เพราะเหตุการณ์ป้อมเดสทรอยเออร์เพราะว่าหลังจากที่มีการระเบิดครั้งใหญ่ชาวบ้านก็ไม่มีที่ทำกินส่วนทางด้านไอ้ลอร์ดอัลดาฟนอกจากจะฟันผู้หญิงไปวันๆแล้วมันก็ไม่คิดที่จะช่วยอะไรชาวบ้านเลย เลยตกเป็นหน้าที่ของตระกูลดาร์กติเนสที่ต้องคอยช่วยเหลือ เพราะชาวบ้านได้บอกว่าท่านเคยช่วยเรื่องน้ำท่วมกับกำแพงเมืองที่พังมาก่อนหน้านั้นแล้ว ตอนนี้ช่วยเราด้วยได้ไหมทำเอาคาซึมะถึงกับ stun เพราะคาซึมะได้รู้แล้วว่าคนที่ช่วยเขาปลดหนี้เรื่องน้ำท่วมเมื่อคราวก่อนนั้น เป็นตระกูลของดาร์กเนสนี่เองดาร์กเนสเป็นคนช่วยเหลือเขามาโดยตลอด แถมตอนนี้เธอยังต้องไปแต่งงานกับไอ้ลอร์ดนั่น เพื่อที่จะปลดหนี้ให้กับตระกูลของเธออีก ไอ้ลอร์ดอัลดัสกูจะฆ่ามึงไอ้เลวแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่กูคนเดียวที่โมโห คาซึมะ ตอนนี้หน้าตามันพร้อมบวกสุดๆ ตัดมาทางด้านของดาร์กเนสในพิธีแต่งงาน ตอนนี้ดาร์กเนสก็ได้แต่งตัวพร้อมที่จะเข้าพิธีแต่งงาน อยู่ในชุดเจ้าสาวแสนสวยเป็นที่เรียบร้อย แต่หน้าตาของเธอช่างเศร้าหมองซะเหลือเกิน ในช่วงสุดท้ายของเธอ เธอก็ได้นึกถึงการผจญภัยของเธอที่ผ่านมา ว่าเธอได้ใช้ชีวิตในแบบที่เธอต้องการแล้ว และได้ใช้เวลากับคนที่ทำให้เธอได้เป็นตัวของตัวเองได้ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตของเธอ เมกุมิน อาควา แล้วก็คาซึมะ ขอบคุณมากๆเลยนะ เชียอย่างเศร้า และแล้วตอนนี้ดาร์กเนสก็ได้เดินเข้าในพิธี เพื่อเตรียมสาบานตนที่จะเป็นภรรยาของไอ้ลอร์ดอ้วนอัลดาฟ พอดาร์กเนสได้เดินมาถึงแท่นพิธี พระที่ทำพิธีก็ได้ถามดาร์กเนสว่าดาร์กเนสคุณตั้งใจที่จะดูแลไอ้แก่นี่ ผู้ซึ่งอยู่ในระหว่างหมีกับหมูหรือเปล่าทำเอาทุกคนในงานถึงกับอึ้งเป็นไก่ตาแตก และแล้วพระในพิธีก็ถอดหน้ากากออก ปรากฏเป็นหน้าอีนางอาควานั่นเอง แล้วเธอก็ได้พูดแทนดาร์กเนสว่า แน่นอนว่าต้องไม่อยู่แล้วนะดาร์กเนส เอาเป็นว่าเรากลับบ้านกันเถอะดาร์กเนส แล้วในระหว่างนั้นก็ได้มีพระอีกคนได้ดึงมือของดาร์กเนสออกมาจากพิธี พร้อมกับถอดหน้ากากออกมา เกิดเป็นโมเมนต์สุดเบียวแต่หล่อเท่ เขาคนนั้นก็คือคาซึมะของเรานั่นเอง พร้อมกับพูดประโยชน์เท่ๆออกมาว่า กลับบ้านกันเถอะดาร์กเนส อุ้ย <laughs> เป็นอันจบ Konosuba ตอนที่ สิบ อย่างหล่อเท่ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Konosuba ตอนที่ สิบ ดูมาตั้งหลายตอนก็เพิ่งเห็นว่าคาซึมะมันเท่ก็ตอนนี้แหละครับ แล้วหลังจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อคาซึมะจะพาดาร์กเนสหนีออกมาได้ไหม ก็คงต้องติดตามชมกันต่อไป สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ทุกคนร่วมติดตามนะครับ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับสำหรับคนที่เริ่มทำช่องอย่างผม มันทำให้ผมมีความสุขและมีแรงผลักดันที่จะทำคลิปต่อๆไปครับ หรือถ้าหากมีคอมเมนต์อะไรดีๆ หรือว่าอยากจะดูเรื่องไหนกัน ก็บอกมาในคอมเมนต์ได้นะครับ ตอนนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ